สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่น กับสำนักข่าว GTV NEWS เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อยู่กับดิฉันกันที่มาอิ่มทั่วค่ะ เรามาติดตามสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2564 กันก่อนค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 67 ราย ผู้ป่วยสะสม 18,839 ราย รักษาหายแล้ว 18,552 ราย เสียชีวิต 116 ราย โดยพบที่อำเภอหัวหิน 30 ราย อำเภอปรานบุรี 11 ราย อำเภอเมือง 9 ราย อำเภอทับสแก 3 ราย และอำเภอบางสะพาน 14 ราย ส่วนสถานการณ์ทั่วประเทศ วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ 3,618 ราย ผู้ป่วยสะสม 2,123,521 ราย รักษาหายวันนี้ 5,775 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 38 ราย เรามาเริ่มข่าวแรกกันในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันก่อนค่ะ รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน ส่งมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เวลา 13 นาฬิกาวันที่ 7 ธันวาคม 2564 รองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองธนอัมพร รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยาราชนารี เพื่อส่งมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี โดยนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รับมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยาราชนารี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านราช ตำบลบ้านราช อำเภอบ้านราช จังหวัดเพชรบุรี รองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองรัตนอัมพร รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้กล่าวด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่พระองค์ทรงเห็นถึงความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชน พระราชทานการให้ความช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ส่งมอบถุงยังชีพพระราชทานจำนวน 500 ชุด โดยนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้รายงานสถานการณ์ผู้ประสบอุทกภัย ว่าเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน เกิดฝนตกในหลายพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมขัง ในพื้นที่ 6 อำเภอ 28 ตำบล 155 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 4,309 ครัวเรือน 3,481 คน สำหรับพื้นที่อำเภอบ้านราช ได้รับผลจากอุทกภัย 5 ตำบล 22 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 1,054 ครัวเรือน 2,246 คน ที่อำเภอท่ายางได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 4 ตำบล 23 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 403 ครัวเรือน 1,419 คน ซึ่งหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนมูลนิธิ และภาคเอกชนได้ให้ความช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จนสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว พร้อมจัดทำแผนการช่วยเหลือฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบภัย เพื่อให้ประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบ กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติสุขต่อไป หลังจากนั้นรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้นำคณะลงพื้นที่ออกเยี่ยมเยียนนายบุญมีจันเกษรอายุ 87 ปี ผู้พิการด้านการเคลื่อนไหว และเดินทางต่อไปยังบ้านนายเริ่มอรชร อายุ 78 ปี พิการอัมพฤกษ์ซีกขวา และเยี่ยมให้กำลังใจนางอ่อนทัศพังคาอายุ 81 ปี โรคประจำตัวเดินไม่ได้ จำไม่ได้ โดยส่วนใหญ่ต้องการขอความช่วยเหลือเครื่องใช้ประเภทแพมเพิร์ส
หนักนะหนักนะหนักนะ
จังหวัดเพชรบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคมค่ะ วันที่ 7 ธันวาคม 2564 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พลตรีประยุกต์ อ่อนอบ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราทิพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2564 ณ วัดคงคารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประธานในพิธีนำข้าราชการประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2564 โดยประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดกลวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา และกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคล หลังจากนั้นประกอบศาสนกิจ อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ร่วมถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับการจัดกิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2564 เพื่อส่งเสริมให้ศาสนิกชนนำหลักคำสอนทางศาสนามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และพัฒนาสังคมไปสู่ความยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างความรักความภาคภูมิใจ และความหวงแหนในสถาบันหลักของชาติ อาจจะนำไปสู่ความตระหนักในคุณค่า ความศรัทธาที่มั่นคง และสามัคคีในการทำรงรักษาไว้ เพื่อส่งเสริมรักษาสืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติ รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ถึงอำเภอสามร้อยยอดแล้วค่ะ เวลา 13 นาฬิกาวันที่ 7 ธันวาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธพระธุดงค์สายป่าวัย 72 ปี ซึ่งได้เดินธุดงค์เท้าเปล่าจากจังหวัดภูเก็ต เพื่อไปยังจังหวัดนครพนมบ้านเกิด รวมระยะทาง 1,500 กิโลเมตร โดยวันนี้หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ต่อเนื่องเป็นวันที่ 25 เริ่มออกจากวัดกุยบุรีมาตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่และเดินธุดงค์เข้าเขตอำเภอสามร้อยยอดในช่วงบ่าย และได้แวะพักฉันเพลที่โรงเรียนบ้านป่าถล่ม เริ่มออกเดินธุดงค์อีกครั้งเวลาประมาณ 12:30 น.และได้เข้าเขตอำเภอสามร้อยยอด โดยสภาพอากาศในวันนี้ค่อนข้างร้อน ทำให้คณะลูกศิษย์ต้องประเมินร่างกายของหลวงตาเป็นระยะ ทั้งนี้ตลอดเส้นทางมีประชาชนชาวอำเภอสามร้อยยอด มานั่งรอพร้อมน้ำดื่มและนมและสิ่งของ มารอถวายหลวงตาบุญชื่น และกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ตั้งแต่ที่บริเวณสี่แยกบ้านนาวันเปียงรอยต่อระหว่างอำเภอกุยบุรีกับอำเภอสามร้อยยอด และพบว่านายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมภรรยา ร่วมถวายน้ำหลวงตาบุญชื่น ที่บริเวณหน้าตลาดไร่ใหม่ ในวันนี้หลวงตาบุญชื่นพักจำวัดอยู่ที่วัดศาลาลัยตำบลศาลาลัย โดยในช่วงค่ำหลวงตาบุญชื่นจะสวดมนต์ทำวัดเย็น และแสดงธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอสามร้อยยอดได้ฟังด้วย องค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นำคณะมูลนิธิอารยสถาปัตย์ลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางที่วัดณอุทยานเขานางพันธุรัตน์ค่ะ เวลา 16 นาฬิกาวันที่ 7 ธันวาคม 2564 องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ได้นำคณะนายกฤษณะชัยรัตน์ พิธีกรรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อสถานีข่าวเนชั่น นางสาวนิชาลีเวนเอกชนะศักดิ์ อดีตนักเรียนที่เดินทางไปเรียนซัมเมอร์ที่ประเทศสิงคโปร์ แต่ประสบอุบัติเหตุรถไฟฟ้าทับขาทั้งสองข้างจนถูกตัดขา พร้อมด้วยกลุ่มนักท่องเที่ยวมนุษย์ล้อ ลงพื้นที่ทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่ ณ วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี อีกแหล่งหนึ่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี โดยมีกิจกรรมรับฟังบรรยายสรุปความเป็นมาของวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ ทดสอบเส้นทางธรรมชาติ สำรวจอารยสถาปัตย์ในพื้นที่ และการพัฒนาอารยสถาปัตย์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแก่คนพิการ ผู้สูงอายุให้สามารถเข้าถึงได้ ใช้งานได้อย่างสะดวกปลอดภัย ยกระดับการท่องเที่ยวสู่ระดับสากลอย่างยั่งยืนโลก เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยในอนาคต ด้านนางสาวนิชาลีเป็นเอกชนะศักดิ์เปิดเผยว่า วันนี้จากการลงพื้นที่สำรวจเส้นทางรู้สึกประทับใจมาก ซึ่งปกติสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ ผู้พิการที่นั่งวีลแชร์จะเข้าถึงได้ยาก ซึ่งที่นี่สวยงามมีจุดถ่ายรูป รถวีลแชร์สามารถไปเองได้ มีพื้นที่กว้างขวางและมีจุดที่สำคัญหลายจุดและสวยงาม รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก
จากที่ลงพื้นที่ที่นี่ก็รู้สึก ว้าวมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนปกติเนี่ยสถานที่ธรรมชาติเป็นที่ที่วีลแชร์อาจจะเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยก็คือเรามีจุดถ่ายรูปที่วีลแชร์เข็นไปได้ค่ะ ก็มีพื้นที่ให้แล้วก็มีจุดที่สำคัญสำคัญก็รู้สึกว่าที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
บ้านพักจีอันตึงจีเฮาส์ยุคปรับปรุงใหม่ บ้านพักจีอันตึงจีเฮาส์ใจกลางเมืองหัวหิน รีโนเวททาสีตึก ปรับปรุงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ดูสะอาดตา ทันสมัย น่าอยู่ การคมนาคมสะดวก ห้องพักสะอาด พื้นที่ใช้สอยครบครัน เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อมด้วยโต๊ะทำงาน อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านระบบ Wi-Fi ใช้ได้ไม่อั้น ฟรี cabletv แอร์เย็นฉ่ำ หลับสบาย มีผ้าม่านบังตาสวยหรู ห้องน้ำแยกส่วนเปียกและส่วนแห้งอย่างชัดเจน พร้อมด้วยเครื่องทำน้ำอุ่น น้ำใช้อย่างสมบูรณ์ ส่วนระเบียงไม่มีคอยร้อนของแอร์ ปราศจากเสียงรบกวน มีมุมนั่งจิบกาแฟ มีบานกระทุ้งกันนกมารบกวน รวมทั้งยังมีราวตากผ้า มีที่จอดรถสองข้างโรงแรมอย่างสะดวกสบาย ระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดความละเอียด 2 ล้านพิกเซลทั่วทั้งอาคาร ฉลองปรับปรุงใหม่ พักรายวัน 500 บาทต่อคืน พักรายเดือน 5,500 บาท เซอร์วิสอาทิตย์ละครั้ง หิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ สนใจสำรองห้องพัก โทร 032-511-100 081-541-6919 บ้านพักจีอันตึง จีเฮาส์ ซ้ายมือห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ 200 เมตร เปิดทำการทุกวัน หยุดวันเสาร์และวันหยุดตามประกาศของโรงรับจำนำ โทรศัพท์หมายเลข 0634821532 โรงรับจำนำจี้อันตึง เพื่อนคู่คิดมิตรยามยาก ของคนหัวหินโดยคนหัวหิน
อย่างแรกก็ต้องพูดถึงเรื่องของน้ำดีก่อนครับ น้ำดีเนี่ยเป็นสารที่สร้างมาจากตับนะครับ เมื่อตับสร้างมาแล้วเนี่ยจะมากักเก็บอยู่ที่ถุงน้ำดี ตัวน้ำดีเองเนี่ยมีหน้าที่ช่วยในการย่อยไขมัน แต่ว่าร่างกายเราเนี่ยมีความพิเศษ ในน้ำดีที่ถูกปล่อยลงมาจากตัวตับเนี่ยร่างกายก็จะฝากผลผลิตของเสียต่างๆเนี่ยลงมาด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องคอเลสเตอรอลกับตัวผลผลิตจากการย่อยสลายของเม็ดเลือด ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อมีปริมาณที่มากเกินเนี่ยก็จะตกตะกอนเกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดีขึ้นมา ต้องเล่าก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผู้ป่วยที่มีนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการนะครับ แต่ว่าผู้ป่วยส่วนน้อยเนี่ยก็จะมีอาการจากตัวนิ่วในถุงน้ำดีได้ ซึ่งอาการเนี่ยก็เกิดมาจากตัวนิ่วเองเนี่ยไปอุดทางเดินของน้ำดี เวลาเราทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการหลั่งสารหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ถุงน้ำดีบีบตัว ซึ่งเมื่อนิ่วที่อยู่ในถุงน้ำดีเนี่ยถูกบีบออกมาแล้วไม่สามารถผ่านไปได้ ก็จะทำให้มีอาการปวดท้อง โดยทั่วไปอาการปวดท้องที่เกิดจากนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะเป็นการปวดหลังทานอาหาร โดยเฉพาะอาหารประเภทไขมัน แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะพบว่ามีผู้ป่วยส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีภาวะแทรกซ้อนหลังจากที่มีนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว เช่น ตัวนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยหล่นลงไปในท่อน้ำดีทำให้คนไข้มีอาการตัวเหลืองตาเหลือง หรือว่าหล่นไปที่ท่อของตับอ่อน ซึ่งจะทำให้คนไข้มีอาการปวดท้องมากทะลุหลังเป็นตับอ่อนอักเสบตามมา ก็ต้องย้อนกลับไปที่อาการของนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยไม่ได้มีอาการ แต่ว่าเราสามารถตรวจเจอได้จากการทำอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่าการตรวจอื่นๆ ที่เราได้ทำการตรวจอัลตราซาวด์ไปแล้วพบโดยบังเอิญ ในผู้ป่วยที่มีอาการแล้วสงสัยการตรวจอัลตราซาวด์หน้าท้องเนี่ยก็เป็นการตรวจที่เพียงพอแล้วก็มีความแม่นยำในการวินิจฉัยตัวนิ่วในถุงน้ำดีได้ ซึ่งเมื่อเราได้ทำการตรวจอัลตราซาวด์แล้วพบนิ่วในถุงน้ำดีแล้วเราจะมีความจำเป็นจะต้องเจาะเลือดเพิ่มเติมคือดูค่าของตับซึ่งจะสามารถช่วยการประเมินภาวะแทรกซ้อนที่นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยหล่นลงไปในท่อน้ำดีได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพบว่ามีค่าของตับผิดปกติไปมีการสงสัยว่าจะมีนิ่วตกไปในท่อน้ำดีอาจจะมีความจำเป็นในการตรวจ MRI หรือว่า CT scan ในผู้ป่วยบางรายเพิ่มเติมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว และวินิจฉัยได้ว่ามีอาการจากนิ่วในถุงน้ำดีแล้วผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยควรได้รับการรักษาทุกรายเพราะว่าเราพบว่าผู้ป่วยเมื่อเริ่มมีอาการจากตัวนิ่วในถุงน้ำดีแล้วมีโอกาสสูงที่ผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนจากตัวนิ่วได้ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำดีอักเสบท่อน้ำดีอักเสบหรือว่าตับอ่อนอักเสบจากนิ่วลงไปอุด ปัจจุบันการรักษาที่เป็นมาตรฐานของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกโดยปัจจุบันเนี่ยเทคนิคการผ่าตัดก็จะเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องเพื่อเอาถุงน้ำดีออกไปทั้งถุงโดยที่คนไข้เนี่ยจะมีแผลเจาะรูที่หน้าท้องเพื่อเข้าไปผ่าตัดแผลเล็กๆสามารถฟื้นตัวเร็วกลับไปทำงานตามปกติได้รวดเร็ว โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถุงน้ำดีเมื่อถูกตัดออกไปไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อร่างกายร่างกายสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกประการแน่นอนครับหลังจากที่การผ่าตัดผ่านไปช่วงแรกร่างกายยังไม่มีการปรับตัวอาจจะมีอาการท้องอืดได้บ้างเล็กน้อยหลังจากที่ทานอาหารจากพวกไขมันหรือบางรายอาจจะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวได้บ้างซึ่งอาการเหล่านี้ภายใน 2-3 เดือนแรกเนี่ยจะหมดไปคนไข้ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่าง นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยในประชากรคนไทยบ้านเรานะครับถ้าเกิดว่าผู้ป่วยท่านใดเนี่ยมีอาการสงสัยว่าจะมีนิ่วในถุงน้ำดีก็สามารถเข้ามารับการตรวจได้หรือว่าผู้ป่วยที่เข้ามาทำการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีนะครับสงสัยว่ามีอาการจากนิ่วถุงน้ำดีจะมีความจำเป็นต้องมีการผ่าตัดหรือเปล่าก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน โรงพยาบาลของคนไทย มาตรฐานสากล
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต1ลงเรือสำรวจคลองกุยบุรี หวังดันการท่องเที่ยวทางน้ำให้ชาวกุยบุรีค่ะ วันที่ 6 ธันวาคม 2564 นายมนตรีปาน้อยนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 1 พรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายดิเรกจอมทองผู้ช่วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะลงตรวจเยี่ยมท่าน้ำภายในวัดกุยบุรี จากนั้นได้ลงเรือท้องแบนของมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี จากวัดกุยบุรีล่องไปตามลำคลองกุยบุรี โดยเส้นทางดังกล่าวผ่านท่าน้ำบ้านท่าข้าม ซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานเป็นสถานที่กองทัพพม่ามาข้ามคลองกุยบุรีตรงจุดนี้ เพราะเป็นที่ตื้นที่สุด เพื่อจะยกทัพเข้าไปยังเมืองเพชรบุรี ผ่านสะพานทางรถไฟไปบ้านวังยาว ซึ่งก็เป็นอีกตำนานในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่กองทัพญี่ปุ่นนำฝูงบินมาทิ้งระเบิดแถวกุยบุรี ซึ่งทางญี่ปุ่นจะต้องการทำลายพวกสะพานรถไฟ ซึ่งเป็นจุดสำคัญของการคมนาคม ซึ่งมีเรื่องเล่า มีคนเห็นว่าหลวงพ่อในกุฏแห่งวัดกุยบุรี ท่านมายืนอยู่บนสะพานรถไฟและโบกมือปัด ไม่ให้ระเบิดตกบนสะพานทำให้สะพานรอดจากการระเบิดของญี่ปุ่นมาจนถึงทุกวันนี้ โดยบรรยากาศในการล่องเรือในวันนี้ทุกคนในคณะที่อยู่ในเรือซึ่งบางคนเป็นคนกุยบุรีเอง ก็ยังตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศของสองฝั่งคลองเป็นอันมาก ต่างถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสำหรับการสำรวจคลองของคณะนายมนตรีปาน้อยนนท์ในครั้งนี้ เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวทางน้ำเกิดขึ้น โดยเน้นการชมธรรมชาติ จากเทือกสวนไร่นาของทั้งสองฝั่งคลอง ชมนกที่หากินอยู่ริมน้ำ ซึ่งในโอกาสต่อไปอาจมีเรือให้บริการชมสองฝั่งคลอง หรือแพบริการอาหารล่องตามลำคลอง กินอาหารพร้อมชมวิวทิวทัศน์ต่างๆ ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับชาวบ้านและท้องถิ่นให้ความสำคัญ และมองเห็นเพชรเม็ดงามที่มีอยู่ในมือหรือไม่ เทศบาลเมืองหัวหิน จัดพิธีมอบตราสัญลักษณ์ชาชาพัฒน์และ HDC ให้กับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะค่ะ เวลา 13 นาฬิกาวันที่ 7 ธันวาคม 2564 ที่สวนสาธารณผลกิ่งเพชร นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี จัดพิธีมอบสัญลักษณ์มาตรฐานชา ชาพัฒน์และ HDC ให้กับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะ โดยได้รับเกียรติจากนายรามสิงหาโสภิต ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนนายอำเภอหัวหิน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิ กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลเมืองหัวหิน สำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตำรวจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ สโมสรไลออนหัวหิน สำนักงานสาธารณสุข การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ โดยมีนายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำเป็นผู้กล่าวรายงาน ในการมอบสัญลักษณ์มาตรฐานชาและชาพัฒน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นการประเมินการบริหารจัดการความปลอดภัย ด้านสุขอนามัยของผู้ให้บริการ และผู้เข้ารับบริการรถโดยสาร โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหัวหิน และเทศบาลเมืองหัวหินเป็นผู้ประเมินให้กับรถโดยสารที่สมัครเข้าร่วมการประเมิน นอกจากนี้ในส่วนของเทศบาลเมืองหัวหินมีมาตรฐาน HDC ซึ่งเป็นหลักอนามัยสิ่งแวดล้อมขั้นพื้นฐาน ที่ได้ถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการได้นำมาปรับใช้ ทั้งส่วนการประกอบกิจการและดำรงชีวิตแบบ New Normal ซึ่งมีผู้ประกอบการรถโดยสารที่ผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งสิ้น 72 คัน เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการและผู้โดยสาร เกิดเหตุคนร้ายยิงหลานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานเสียชีวิตค่ะ เวลา 18:05 น.วันที่ 7 ธันวาคม 2564 ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 เพชรบุรี ได้รับแจ้งเหตุคนถูกยิงที่หน้าบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 4 บ้านห้วยกวางจริง ตำบลพุทธสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี จึงประสานสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจาน พันตำรวจเอกอำนวยฉ่ำมานา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจาน พร้อมชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจาน และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเพชรบุรีเดินทางไปตรวจสอบ เบื้องต้นทราบชื่อผู้ถูกยิงคือนายมนูญ สินอุดมอายุ 40 ปี อยู่บ้านเลขที่ 139 หมู่ 6 ตำบลพุทธสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ถูกยิงที่บริเวณท้องบาดเจ็บสาหัส ญาติได้นำส่งโรงพยาบาลแก่งกระจาน ซึ่งแพทย์พยายามยื้อชีวิตนานเกือบ1 ชั่วโมง แต่นายมนูญทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยเบื้องต้นได้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุใส่เสื้อคลุมสีแดง กางเกงยีนขายาวสวมหน้ากากอนามัย หลังก่อเหตุได้ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Dream Super สีเขียว หลบหนีมุ่งหน้าไปทางหมู่ 1 ตำบลพุทธสวรรค์ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทราบชื่อและตัวผู้ก่อเหตุแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานกำลังอยู่ระหว่างติดตามกดดันจนได้รับรายงานว่าผู้ก่อเหตุติดต่ออดีตนักการเมืองท้องถิ่นเพื่อเตรียมที่จะเข้ามอบตัวแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมมาโดยตลอด วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ